สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการระเหย evaporation กันนะคะ ค่ะ การระเหยก็คือการที่โมเลกุลของของเหลวหลุดจากผิวหน้าของของเหลว กลายไปเป็นก๊าซหรือว่าไอได้ทุกสภาวะ เราเรียกว่าการระเหยนะคะ ซึ่งการระเหยนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เกิดจากการที่โมเลกุลมีการเคลื่อนที่และชนกันตลอดเวลานะคะ เมื่อโมเลกุลมีการเคลื่อนที่และชนกันตลอดเวลา จึงทำให้เกิดพลังงานจลน์ขึ้นนะคะ เมื่อโมเลกุลมีพลังงานจลน์สูงพอที่จะเอาชนะแรงดึงดูดจากโมเลกุลที่อยู่เคียงข้างได้ ก็จะทำให้หลุดออกจากผิวหน้าของของเหลวออกไปเป็นแก๊สได้นั่นเองนะคะ เมื่อของเหลวระเหยออกไปแล้ว พลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลส่วนที่เหลือก็จะลดลงทำให้อุณหภูมิลดลงตามค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่น การตากผ้าในที่ที่มีแดดจัด กับการตากผ้าในที่ร่ม ผ้าในที่ใดจะแห้งเร็วกว่ากัน ค่ะ การตากผ้าในที่ที่มีแดดจัดนั่นเองนะคะ จะทำให้ผ้านั้นแห้งเร็วกว่า ข้อที่2นะคะ แอลกอฮอล์ในภาชนะเปิดปากแคบ กับภาชนะเปิดปากกว้าง โดยที่ปริมาตรเริ่มต้นเท่ากัน และวางตั้งทิ้งไว้ในบริเวณเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไป ปริมาตรของแอลกอฮอล์ในภาชนะใดเหลือน้อยที่สุด ค่ะ ก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์ในภาชนะเปิดปากกว้างนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ขณะมีเหงื่อบนร่างกาย เมื่อยืนอยู่ในที่ที่มีลมพัดผ่าน หรืออากาศถ่ายเทได้ดี กับที่ไม่มีลมที่ใดจะช่วยให้เหงื่อเราแห้งเร็วกว่ากัน แน่นอนค่ะ เราจะต้องยืนในที่ที่มีลมพัดผ่าน หรือว่าอากาศถ่ายเทได้ดีนั่นเอง เราถึงจะช่วยระบายเหงื่อได้เร็วกว่านะคะ จากตัวอย่างนะคะ เราจะเห็นได้ว่า ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการระเหยนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ก็คืออุณหภูมินะคะ อย่างที่เรานะคะตากผ้าในที่ที่มีแดดจัด นั่นแสดงว่าถ้าอุณหภูมิสูง อัตราการระเหยก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วยนะคะ ถ้าเราอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำ การระเหยก็จะเกิดได้ช้าลงนะคะ และข้อที่ 2 ชนิดของของเหลวนะคะ ของเหลวแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีอัตราการระเหยที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ข้อที่ 3 พื้นที่ผิวของของเหลวนะคะ เหมือนตัวอย่างนะคะ ในข้อที่ 2 ที่เรานำแอลกอฮอล์ไปใส่ในภาชนะปากแคบและปากกว้าง ถ้าเราไปใส่ในภาชนะปากกว้าง นั่นก็คือการเพิ่มพื้นที่ผิว ในการระเหยได้เร็วกว่านั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อที่ 3 สรุปได้ว่าพื้นที่ผิวมากนะคะ อัตราการระเหยก็จะมากขึ้นตามนะคะ ส่วนข้อที่4นะคะก็คือความดันบรรยากาศนะคะความดันบรรยากาศก็เกี่ยวข้องกับอัตราการระเหยเช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อที่ 5 อากาศเหนือของเหลว แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือการคนหรือการกวนนั่นเองนะคะ